ฟ้าหัวรอยอข้า ชะตาหรือ ดินนั้นถืออภิสิทธิ์ ชีวิตข้า พรหมลิขิต ขีดเส้น เกณฑ์ชะตา ฟ้าอินพรหมยมพยา ข้าหรือใคร ขอหัวเราะ เยาะเย้ยเวยเวยฟ้า พระสุธาอย่าควรว่าข้าข่มเหง เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง หรือใครเก่งเกินข้าฟ้าดินกลัว ข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า อีกพื้นพระสุธาพระยายมพรหมอินทู ข้ากระทำ แต่กรรมดีมีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่ว ลืมตัวหลงลำพอง อันสวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าก็ถืออยู่ที่ใจ ไม่หม่นหมอง รักการทำชั่วควรหรือจะกลัวนรกมันปอง หากทำดีฟ้าดินต้อง คุ้มครองเอ่ สวัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำภารกิจและหลายท่าน ที่ใช้พลังของตัวเองในการรวบรวมรายชื่อของพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีเลขที่บัตรประชาชนทั้ง13หลักที่กำลังระดมกันอยู่ในเวลานี้นะครับถือว่าภารกิจของทุกท่านได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ที่จะช่วยกันปกป้องดินแดนถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญและวันนี้ก็เป็นรายการสู้เพื่อบ้านเมืองวันจันทร์ซึ่ง ท่านก็จะได้พบกับ หลายท่านนะครับที่จะมาช่วยในการพูดคุยวันนี้ทั้งสาระการเมืองเพื่อให้เกิดความคมชัดในมุมมองของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ช่วยในการนำข้อมูลข้อเท็จจริงมาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวกับ ไทยกัมพูชาท่านอาจารย์หม่อมหลวงวรวิภาจรุณโรจน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีครับ
ครับทีนี้
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยเนื่องจากว่าทั้ง3ท่านไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ไพศาลท่าน พลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนก็อวยพรปีใหม่ไปหมดแล้วนะครับแม้แต่ท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีก็เหลือท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ครับที่ ยังขออนุญาตว่า ช่วงที่ท่านยังไม่ได้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนนะก็อยากจะถือโอกาสนี้เลยครับเชิญครับ
อันที่จริงผมตั้งใจว่าจะอวยพรสดไง
ครับ ครับ
วันที่ทุกคนมาสวัสดีปีใหม่ที่ช่องเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ก็ผมก็เลยไม่ได้บันทึกเทปเพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่อยู่โยงใช่ไหม
ครับ
วันที่31แล้วก็วันที่ 1แต่ปรากฏว่าพอจริงๆผมก็ลืมไป
ครับ
<laughs> ก็ขออภัย
มีหลายเรื่อง
ก็ขอว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยหวังว่าพี่น้องคนไทยคงจะพบแต่ความสุขความเจริญซึ่งจะเกิดขึ้นได้
<laughs> ครับ
ต่อเมื่อจิตใจที่วิตกกังวลห่วงใยประเทศชาติและองค์พระประมุขเนี่ย ได้สามารถ เราลด ความวิตกกังวลออกจากใจได้ ก็แปลว่าเราจะมีความสบายใจ ถ้าบ้านเมืองไทยในรอบปีนี้ได้จบปัญหา
ครับ
ให้ได้ จบเมื่อไหร่เนี่ยความวิตกกังวลก็จะหายจากใจก็จะพบแต่ความสุขความเจริญในปีนี้ ฉะนั้นผมก็หมายมั่นปั้นมือว่าเราคงจะเป็นส่วน ซึ่งกันและกันในการทำให้เกิดความสุขความเจริญในประเทศชาติได้ภายในปีนี้ โดยเฉพาะเป้าหมายที่จะทำให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นจริงตามที่พระองค์ท่านทรงเมตตาพระราชทาน แนวทางพระราชดำริเกี่ยวกับการปกครองไว้
ครับ
และผมคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้เป็นจริงได้ น้ำพระทัยพระองค์ท่านก็คงจะทรงพระเจริญ
ครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับอันนี้ก็ถือเป็นพร
ก็ขอนี่เป็น
อันประเสริฐนะครับผมขออนุญาตรับไว้แทนพี่น้องประชาชนเลยขอบคุณ
<laughs> ผม แล้วก็ผมก็ขอยืนยันว่า
ครับ
ตอนผมไปใต้มาเที่ยวนี้มันก็จบที่กรมหลวงชุมพร ผมเจตนาไป ที่ พิพิธภัณฑสถานเลยล่ะนะ แล้วก็ผมไปอธิษฐานจิตขอ พลังที่พระองค์ท่านเป็นแบบอย่างนี้ ให้เกิดขึ้นในจิตใจผมที่จะต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนให้บรรลุเป้าหมายตาม ที่ พระองค์ท่านกรมหลวงชุมพรได้ ทิ้งเป็นมรดกไว้
ครับ
ในไอ้ป้ายนั้นแหละผมถึงให้ถ่ายป้ายนั้นขยาย ใหญ่ๆออกช่อง13ไปแล้วในก่อนปีใหม่
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอาณาเขตทางทะเลที่ท่านได้ รักษาแล้วก็ เสียสละในเรื่องเหล่านี้มา
ครับ นะ
อย่างมากมายมหาศาล
ครับนะก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ
<laughs> ถึงแม้จะผ่านมาหลายวัน อาจารย์หม่อมจะสวัสดีปีใหม่ด้วยไหมเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานอาจารย์หม่อมก็ไม่ได้สวัสดีปีใหม่ก็ถึงก็
ก็
<laughs>
ไล่ยาวเลย
ก็ใส่เลยครับเชิญเลยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าอยากจะขอให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้พบกับข้อเท็จจริงที่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเรามีความหวังต่อสิ่งนี้ค่ะ
ครับก็คิดว่าความจริงเป็นสิ่งประเสริฐ ถ้าทำได้ก็จะทำให้เกิดพร ในสิ่งที่ดีครับ <laughs> ครับ
สั้นๆง่ายๆ
ขอบพระคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นการอวยพรหรือเป็นการดำเนินการอะไรก็ตามก็มักจะ ให้ความจริงกับพี่น้องประชาชนถือเป็นเขาเรียกสัจจนิรันดร์ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าทำความจริงเหตุดีผลก็จะดี
ค่ะ
ครับ นี่อาจารย์มันจะมีเรื่องแจ้งข่าวอะไรไหมครับที
คือต้องขอขอ่บคุณว่าเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่กรุณาเสียสละเวลา ไปร่วมงานของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินกันอย่างล้นหลามเกินคาดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่โรงแรม เจ้าพระยาปาร์คเมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่ 8 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นยืนหยัดกันด้วยความขอบพระคุณโดยอย่างยิ่ง และพี่น้องสื่อมวลชนก็กรุณาเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาสะท้อนกับสังคมไทยในวงกว้าง
ครับ
แทบจะทุกแขนงเลยก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็สิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ เผยแพร่ไปตลอดทั้งวันนี้ก็คือแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน จะมีภารกิจสำคัญเพื่อประเทศชาติโดยเฉพาะกรณีไทยกัมพูชาก็คือวันที่ 14 วันจันทร์ที่ 14 ที่จะถึงนี้
ครับ
ก็จะมีการฟ้องคดีอาญา โดยแนวร่วมจะเป็นโจทก์ แล้วก็จะฟ้องกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
แล้วส่วนจะมีตัวบุคคลเพิ่มเติมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคณะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายซึ่งกำลังร่างฟ้องอยู่ จากเอกสารหลักฐานที่กระทรวงการต่างประเทศเผยแพร่มาด้วยตนเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกรณีไทยกัมพูชา
ครับ
อันที่สองก็คือวันที่21วันจันทร์ที่จะมีการนัดชุมนุมและจะเดินขบวนไปเอารายชื่อพี่น้องประชาชนที่ปฏิเสธอำนาจศาลโลกปฏิเสธรัฐบาล แล้วก็สภาผู้แทนนักการเมืองที่ขายชาติขายแผ่นดินทุจริตโกงกินคอร์รัปชันเนี่ย ไปยื่นต่อท่านประธานศาลฎีกาฐานะประธานอำนาจตุลาการ เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าหลักการดุลถ่วงระหว่างสามอำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติบริหารกับตุลาการจะเป็นจริงได้หรือไม่ ในสังคมไทยยามนี้ในเรื่องของการปกครองราชอาณาจักรไทยหลังจากอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารฮั้วกันเป็นซ่องโจรและ ซ่องมหาโจรไปแล้วอำนาจตุลาการจะสามารถดุลถ่วงได้หรือไม่นะฮะ อันที่สองก็จะไปยื่นต่อผู้นำเหล่าทัพในฐานะกลไกฝ่ายความมั่นคงซึ่งมีหน้าที่ หนักกว่าประชาชนในการที่จะพิทักษ์รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง เราก็จะไปยื่นผู้นำเหล่าทัพ สื่อมวลชนเองก็กรุณารายงานข่าวว่าแนวร่วมจะเคลื่อนภารกิจนี้2 อาทิตย์
ครับ
อาทิตย์ที่14วันจันทร์และวันจันทร์ที่
ครับ
21แต่ก็มีประเด็นว่าการนัดชุมนุม จะเอาที่ไหนอย่างไรเวลากี่โมงของวันที่ 21แล้วการฟ้องศาลอาญาจะไปฟ้องที่ศาลอาญารัชดากี่โมง
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องประชุมแนวร่วมกันสำหรับผู้ที่รับผิดชอบ เพราะว่า เราวางแนวร่วมทำงานด้วยกันเป็นวงๆ
ครับ
ก็วงที่รับผิดชอบก็ไปประชุมกันวันนี้ก็ได้มติเห็นด้วยกันว่าก็ขออนุญาตแถลงเป็นทางการเลยว่า วันจันทร์ที่14เราจะฟ้องต่อศาลอาญารัชดาโดยฟ้องกระทรวงการต่างประเทศในการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จกรณีไทยกัมพูชาเนี่ย เวลา 10 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดา
ครับ
ตอนนี้คณะทนายกำลังเร่งร่างฟ้องอยู่นะครับเพื่อให้ทันวันเวลาดังกล่าว พี่น้องถามว่า จะไปได้ไหมก็ตามอัธยาศัย นะครับ
ก็คือไม่ระดมมวลใช่ไหมครับก็คือใครสะดวกก็ไปได้ครับ
ไม่ระดมฮะตามอัธยาศัย นะครับ 10 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดานะครับ
ครับ
แต่พี่น้องสื่อมวลชนเราก็จะเชิญเป็นทางการ หลังจากนี้นะครับ
ครับ
รวมทั้งจะแจกจ่ายไอ้สำเนาฟ้องด้วยนะครับ อันที่สองวันที่21เนี่ย ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่กรุณาเสนอว่าจะนัดที่มัคควานบ้างลานพระรูปบ้าง อะไรต่ออะไรเราก็มีมติเห็นพ้องต้องกันในส่วนผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ ว่าเราขอนัดวันที่21เวลา 10 นาฬิกาที่ลานพระรูป
ครับ
เพื่อจะเป็นต้นทางในการรวมพลังพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดินขบวนจากลานพระรูป ผ่านมัคควาน ผ่านศูนย์บัญชาการกองทัพบก เมื่อผ่านแล้วก็จะยื่นเรื่องเลยพร้อมกับรายชื่อพี่น้องประชาชนซึ่งคาดว่าวันนั้นจะได้ประมาณ1 ล้านรายชื่อ
ครับ
ถึงชั่วโมงนี้ที่ผมเช็คก่อนออกรายการเนี่ยขอเรียนว่า ได้ยอดสุดท้ายณชั่วโมงนี้500,000 600,000แล้วครับ
600,000ครับ
600,000 รายชื่อนะครับ เราเปิดตัวขอรวบรวมรายชื่อเพิ่มเติมแล้วก็เอาจริงเอาจังนี่ตั้งแต่วันที่3 ธันวาคม มาถึงวันนี้เราได้เพิ่มเติมมาแล้วประมาณ 80,000 รายชื่อแล้วจาก 520,000 เป็น
ครับ ครับ
80,000 นะไอ้ 80,000 ก็เป็น
ครับ
600,000 ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 600,000 แล้วครับ ฉะนั้นก็หวังว่าเหลืออีก 400,000 รายชื่อเนี่ย พี่น้องจะกรุณารวบรวม มาให้ทัน1 ล้าน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่ก็ปรากฏว่ารายชื่อไหลไม่เลิกเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ <laughs> ชื่อไหล <laughs> เฉพาะเมื่อวานนี้นะที่เปิดงานนะไหลมันต้องร่วม
ประธาน
30,000 นะ
ประธานฝ่ายระดม การสนับสนุน ได้แจ้งว่ามีเวลา 9 วันนะครับเลยเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนต้องรีบส่ง
ครับ
ครับ 9 วันครับ
นะก็ เพราะว่าผมไปแถลงในงานเนี่ยตอนนั้นได้มาเพิ่มอีก 50,000 ใช่ไหมเป็นจาก
ครับ
520,000 เป็น 570,000 แต่วันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้วันเดียวมาถึงยอดชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาอีก
ครับ
30,000 นะครับก็เป็นประมาณเพิ่มมา
ครับ
80,000 แล้วก็ได้ประมาณ 600,000 รายชื่อไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรกลุ่มหนี้สินเกษตรกรก็กรุณารวบรวมรายชื่อส่งมา ที่เราแล้ว
ครับ
รวมทั้งพี่น้องที่โชห่วยเมื่อวานนี้มาออกรายการสดที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
ครับ
ก็จะรวบรวมรายชื่อชาวโชห่วยทั้งหลายส่งมาเราก็คิดว่า ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันคนละไม้คนมือเราคงจะได้ยอดตามเป้าหมายประมาณ1 ล้านรายชื่อในวันที่ 21 นะครับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนว่าเส้นทางเมื่อผ่านศูนย์บัญชาการกองทัพบกก็จะเอารายชื่อประมาณ1 ล้านรายชื่อพร้อมกับคำร้องของพี่น้องประชาชนยื่นต่อท่านผู้บัญชาการกองทัพบก
ครับ
เราก็จะเดินขบวนต่อไปผ่านเส้นทางราชดำเนินไปสนามหลวงที่ตึกศาลฎีกาเพื่อยื่นรายชื่อพร้อมคำร้องถึงท่านประธานศาลฎีกา
ครับ
นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรากำหนดไว้ส่วนหลังจากนั้นจะเคลื่อนไหวอะไรเพื่อเพิ่มความกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเข้าสู่การปกครองที่ดีงามตามเจตนารมณ์ของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ครับ
และพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่มาร่วมกันในวันนั้น